นี่พ่อแม่พี่น้อง มาพ้อมิ้มนี่ เห็นบ่นี่ ฮังเบ้อเร่อเลยนี่ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ฮังใหญ่ๆ นี่ โอ้ มานั่งอยู่ใต้ไอ้ต้นกฐินนี่ครับผม ฮังเบ้อเร่อเลย เสียดายเนาะ บ่มีมีดมาเอาอะ บ่มีมีดมีพร้าวะ โอ้ย นี่ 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 บ่พ้อกันยังมาพ้อไอ้นี่เด้ นี่ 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 เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง คน นี่ ผู้ใดเฮ็ดถิ่มไว้ก็บ่รู้นี่ ปาดดู กองอะยะไว้นี่ครับผม จักของผู้ใดนี่ มันคุ้นๆ เด้อนี่พี่น้อง คุ้นๆ มันคือกบยางบ้าบินแท้ เอานี่ โอ้ สวยๆ งามๆ นี่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเอามาวางไว้เนาะนี่พี่น้องเอ้ย เก็บก่อน เก็บก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มัน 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 มัน